ค่ะทางองค์การบริหารส่วนตำบลแมดก็จะมีที่มาโชว์ก็จะเป็นรถอีก2คันนะคะที่นำเข้ามาที่สนามตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าจะจอดโชว์อยู่ทางด้านหน้านะคะก็เป็นรถของพระแม่โพธิ์ศพและก็เป็นรถ ที่การแสดงวิถีค่ะวิถี
สร้างวิถี ครับผม
ชาวบ้านนะคะ และก็จะมี เป็นพืชผักผลไม้นะคะที่ประดับตกแต่งบนรถนะคะจะเป็น มาจากของ ชาวสวนของตำบลแมดของเราค่ะ
ท่าที่สามนะครับท่าหงส์บินวนนะครับ วิถีชีวิตของชาวอีสานเราครับหลังจาก ผ่านพ้นฤดูแล้งนะครับ ก็จะไปเตรียมดินนะครับไถดักหรือว่าไถฮุดบ้านเฮานะครับผม เพื่อเตรียมบ้านเขาบ้านนานะครับสมัยแต่ก่อนนะครับที่จะ ใช้วิธีการว่านกล้าตกกล้านะครับ แต่พอจังหวัดดำนะครับถอนออกมามาดำเอานะครับแต่สมัยนี้นะครับ เทคโนโลยีนะครับเข้ามาในบ้านเมืองเฮานะครับเป็นในการทำนาของเฮาเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ ทุนแรงนะครับของชาวนาเฮาได้หลายขึ้นนะครับผม แต่ก็ยังมีบางครัวเรือนนะครับซุมื้อนี้นะครับยังรักษาประเพณีหรือว่าใช้ชีวิตแบบวิถีดั้งเดิมนะครับในการดำนาเอาใส่ควายดำนานะครับซึ่งควายก็เป็นสัตว์ที่อยู่กับชาวนาเข้ามาตั้งแต่ดั้งตั้งแต่โดนนะครับผม พอฝนมากนะครับ ถอนกล้านะครับไปปักดำลงไฮ่ลงนานะครับ ซอยกันลงแขกนะครับไปดำหน้าผู้นั้นแล้วก็ไปดำหน้าผู้นี้นะครับวนกันไปนะครับในกลุ่มในพี่น้องนะครับ จนกว่าจะแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้จะไม่มีปุ๋ยเคมีมีปุ๋ยชีวภาพมาใส่นะครับจะมีแต่ ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้วัวควายของเฮานะครับใส่ในไร่ในนา ปูปลาในไร่ในนาในน้ำนะครับก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ กินได้ทุกอย่างนะครับผม
มวนซืนโฮแซวน้ำกันได้เด้อ ค่ะพี่น้อง
ในท่าเพลงเร็วนะครับท่าแรก ท่าสาวน้อยปะแป้งครับ จะมีจังหวะดนตรีที่เร็วนะครับเร้าใจนะครับ โดยทีมงาน ลูกเมืองลือนะครับสามารถติดต่องานจ้างได้นะครับที่บ้านเหล่าฝ้าย ตำบลแมดนะครับ สำหรับพานบายศรีขององค์การบริหารส่วนตำบลแมดนะครับให้นำมาตั้งนะครับหน้าพระแม่โพธิ์ศพนะครับ ตรงกลางพระแม่โพธิ์ศพนะครับ พานบายศรีครับ
ค่ะ สำหรับท่ารำท่าที่สองนะคะ มีชื่อว่าท่าหงฟ้าเหินธาราค่ะ ค่ะสำหรับท่ารำท่าที่สามนะคะ มีชื่อว่าท่าบูชาข้าวศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้องที่มาเยี่ยมชมงานนะครับบุญคูณลานอำเภอลืออำนาจนะครับ สำหรับเย็นนี้ครับก็จะมี ที่ซุ้มองค์การบริหารส่วนตำบลแมดนะครับก็จะมีการละเล่นนะครับการแสดงหมอลำพื้นบ้านนะครับกิจกรรมต่างๆในซุ้มของเรานะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปแวะเยี่ยมแวะชมกันนะครับมีของติดไม้ติดมือแน่นอนนะครับผมที่ซุ้มของเรานะครับ ครับก็ลำลาแล้วนะครับผม